พี่คะ
คลินิกยามออสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
พี่คะ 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 หนูนอนไม่หลับ เมนหนูไม่มา หนูจะท้องไหมคะ ยาคุมก็กินไม่เคยลืมค่ะ
กินยาคุมแบบไหนอยู่ครับ ยี่สิบเอ็ดหรือว่ายี่สิบแปด
กิน ยี่สิบเอ็ด เม็ด
กินยังไงอยู่ครับ
หมดแผงเก่าต่อแผงใหม่เลยค่ะ
ยาคุมยี่สิบเอ็ดเม็ดกินไม่เว้นเมนไม่มานะครับ
อะไรนะคะ
ยาคุมยี่สิบเอ็ดเม็ดกินไม่เว้นเมนไม่มานะครับ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ยาคุมยี่สิบเอ็ดเม็ดกินไม่เว้นเมนไม่มาครับ